สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวนักษัตรปีวอกช่วง 3 เดือนส่งท้ายปีไตรมาสสุดท้ายของปี ตุลาคมไปจนถึงธันวาคม เรามาดูกันนะคะว่าชาวปีวอก 3 เดือนนี้จะเป็นยังไงบ้าง 3 เดือนนี้เด่นๆก็คือจะมีดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีตั้งแต่ 4 พฤศจิกายนไปจนถึง 28 พฤศจิกายน ช่วงจังหวะนั้นคุณอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการเงิน ส่วนชาวโสดเนี่ย3 เดือนส่งท้ายปีคุณมีโอกาสได้พบรักนะคะ ชาวโสดนะ ใครที่ทำงานแบบมีตำแหน่งหน้าที่การงานก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนปรับโยกปรับย้ายด้วยนะคะ3 เดือนส่งท้ายนี้ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าชาวปีวอกค่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังสมปรารถนาส่งท้ายปีเพื่อต้อนรับศักราชใหม่ขอให้รับทรัพย์รับเงินก้อนเฮงๆปังๆใครรองานใหม่ใครเปลี่ยนแปลงงานอะไรมาก็จะขอให้มีโอกาสการได้งานใหม่นะคะชาววอกอยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองไหมอยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆไหม อันนี้นะคะตัวตนของคุณคุณอาจจะรู้สึกว่าบางท่านรอคอยงานถ้าคุณรอคอยงานคุณจะสมหวังคุณจะมีโอกาสได้งานที่คุณคาดหวังงานที่คุณรอคอยคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะส่วนบางเคสค่ะก็รอคอยการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของภายในองค์กรได้เช่นกันนะคะส่วนชาวปีวอกการเงินก็เชื่อว่าน่าจะมีในเรื่องของความมั่นคงมากขึ้นแต่ชาววอกเนี่ยการเงินอาจจะมีเหตุในเรื่องค่าใช้จ่ายบริวารเกิดขึ้นได้เช่นกันรวมไปจนถึงบางท่านนะคะอาจจะมีในเรื่องของถ้ามองในมุมเสียคือมองในมุมเสียใครที่แบบว่า มีในเรื่องของปัญหาธุรกรรมทางการเงินอย่างเงี้ยและในเรื่องของข้อพิพาทอะไรต่างๆนานานะคะคุณก็น่าจะมีโอกาส ข่าวดีในช่วงของ3 เดือนนี้แล้วล่ะนะคะตรงนั้นด้วยหรือคุณอาจจะอยากจะเป็นหนี้เป็นสินหรือเปล่า อยากจะไปยื่นสินเชื่ออะไรหรือเปล่าอยากจะมีบ้านไหมอันนั้นก็ได้นะคะส่วนบางท่านค่ะจะมีโชคการเงินเลยค่ะ นะโชคการเงินที่คุณคาดหวังโชคการเงินที่คุณรอคอยเงินทางไกลหรือเงินเก่าๆที่คุณคาดหวังได้เช่นกัน นะคะส่วนใน ตำแหน่งของบ้านบางท่านนะคะในบ้านชีวิตความเป็นอยู่น่าจะดีขึ้นนะเท่าที่มองเห็นตรงนี้ นะคะในบ้านเนี่ยก็อาจจะหมายถึงหรือบางท่าน จะมีเกณฑ์การตัดสินใจล่ะไปไกลบ้านได้ไหมได้นะคะไปไกลบ้านก็ได้หรือบางทีคุณอาจจะแบบว่าอันนั้นอย่างเช่นที่บอกบางท่านอาจจะตัวเองอยากจะมีบ้านนะคะใครที่อยากจะมีบ้านก็น่าจะมีโอกาสนะสำหรับคนที่ต้องการอยากจะมีบ้านนะคะ การเงินบางทีจะไปกับตัวเองก็เช่นกันนะคะ ไปกับการเดินทางได้ไปกับตัวเองได้ไปกับการจับจ่ายใช้สอยได้หรือช่วงนี้อยากจะกลับมาบริหารทางการเงินคุณล่ะอันนี้ก็เกิดขึ้นการเริ่มต้นโอกาสอะไรใหม่ๆในเรื่องของงานจะเกิดความมั่นคงการสิ้นสุดกับปัญหาเก่าๆเพื่อเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆจุดเปลี่ยนแปลงของคุณมันกำลังจะเริ่มต้นขึ้น อย่างใครว่างงานก็ต้องได้งานนะคะส่วนใครที่ทำการค้าการขายอาชีพอิสระนะคะงานที่ไปเกี่ยวข้องต่างถิ่นแดนไกลอันนี้ก็น่าจะมีโอกาสที่ดีนะคะในเรื่องของข้อตกลงนะคะ ส่วน บางท่านก็ได้ตกลงค่ะบางท่านก็ได้ตกลงเซ็นสัญญาว่าจ้างงานอย่างเงี้ยก็น่าจะมีอะไรที่ดีส่วนชาววอกก็สุขภาพร่างกายก็ระวังสุขภาพร่างถ้าไม่ใช่ค่าใช้จ่ายสุขภาพถ้าไม่ใช่ค่าใช้จ่ายกับบริวารก็จะเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายสุขภาพร่างกายของบริวารไหมอันนั้นก็ส่วนหนึ่งใครที่ไม่มีลูกอยากมีลูก ใครที่ไม่มีลูกอยากมีลูก ก็น่าจะมีโอกาสนะตรงนี้เท่าที่เห็น ส่วน หลายๆท่านค่ะนะคะหลายๆท่าน จะมองว่า มีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนปรับโยกปรับย้ายด้วยนะคะโดยเฉพาะคนที่ทำงานแบบว่ามีตำแหน่งหน้าที่การงาน นะคะมีการปรับเปลี่ยนปรับโยกปรับย้ายโอเคค่อยยังชั่วหน่อยนะคะการจบปัญหาเก่าๆการเปลี่ยนแปลงเพื่อโอกาสอะไรใหม่ๆความสำเร็จอะไรใหม่ๆความก้าวหน้าในสิ่งใหม่ๆหรือในสิ่งใหม่ๆที่คุณอยากจะเริ่มอยากจะทำมันก็คือโอกาสความมั่นคงของคุณส่วนในเรื่องของความรักค่ะในเรื่องของความรักคู่รักครอบครัว คุณอาจจะมีโชคกับคู่นะคู่รักครอบครัวเนี่ย นะคะหรือจะมีโชคร่วมกันก็ได้หรือตัวตนของคุณก็ได้ที่คุณคาดหวังเงินอะไรอยู่เงินเก่าๆเงินจากลูกค้าได้หมดอาชีพพ่อค้าแม่ขายนักค้านักขายกับลูกค้าก็คือแหล่งโอกาสแหล่งรายได้แล้วก็บางท่านใครที่ทำงานในองค์กรก็อาจจะมีโอกาสได้โบนัส ได้เงินพิเศษก็ได้หรือคุณจะมีเงินพิเศษช่องทางรายได้พิเศษของคุณก็มีโอกาสเช่นกันส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักบางทีก็ คาดหวังความชัดเจนเนาะบางทีคุณก็คาดหวังความชัดเจนแต่ในเรื่องปัญหาของความรักเนี่ย หลายท่านต้องบอกก่อนนะคะบางท่านก็จะมีความชัดเจนขึ้นแต่บางท่านน่ะปัญหาความรักของคุณเนี้ยอยู่ในความรักความผูกพัน3คน4คนไหม นะความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วยและความรักความสัมพันธ์มันอาจจะหมายถึงว่า3คนรับรู้อะไรอย่างนั้นก็ยังได้นะคะหรือเป็นความรักที่มีคนอื่นเข้ามาแทรกแซง ก็ ความทุกข์ใจมันก็เกิดนะคะความทุกข์ใจก็เกิดหรือบางท่านอารมณ์ประมาณเบื่อหน่ายเบื่อเซ็งต่อกันหรือเปล่า นะคะบางท่านก็เป็นแบบนี้ส่วนสำหรับชาวโสดมีโอกาสได้พบรักค่ะนะคะอย่างเช่นที่ชี้แจงเบื้องต้นไปแล้วชาวโสดเนี่ยมีโอกาสได้พบรักได้เพศตรงข้ามเข้ามาอุปถัมภ์ส่งเสริมด้วยนะคะสำหรับชาวโสดทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าแต่ละเรื่องเลยของชาวปีวอกจะเป็นยังไงบ้างอย่างน้อยๆเชื่อว่า3เดือนส่งท้ายปีจะมีข่าวดีสำหรับคุณใครอยากจะได้งานใหม่ก็ต้องได้งานใหม่นะคะบางท่านได้งานทางไกลบางท่านเป็นธุรกิจส่วนตัวนะธุรกิจส่วนตัวหรืออาชีพไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางอันนี้น่าจะมีข่าวดีรวมไปจนถึงบางท่านได้เซ็นสัญญาว่าจ้างด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกัน ชาววอก จะเป็นยังไงบ้าง หรือคุณอาจจะมีในเรื่องการลงทุนธุรกิจร่วมกันกับคนใกล้ตัวอย่างเงี้ยแบบมีคู่หุ้นส่วนน่ะก็จะส่งเสริมกันค่ะในเรื่องของการเงินการทองนะคะชาววอกงานค่ะมาแล้วใครรอการปรับโยกปรับย้ายปรับตำแหน่งจะมีข่าวดีในเรื่องการปรับโยกปรับย้ายปรับตำแหน่งส่วนใครที่ต้องการสอบสมัครอะไรก็จะมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นรวมไปจนถึงท่านไหนที่อยากจะศึกษาต่อระดับสูงจะมีโอกาสได้ศึกษาต่อระดับสูงรวมไปจนถึงคุณอาจจะสำเร็จการศึกษาได้เช่นกันสำหรับคนที่อยู่ในวัยเรียนนะคะ ส่วนใครที่ต้องการเปลี่ยนงานใหม่ก็จะได้งานใหม่ที่ดีขึ้นที่มั่นคงมากขึ้นที่มีความก้าวหน้ามากขึ้นและที่สำคัญจะได้ผู้ใหญ่เข้ามาช่วยด้วยนะคะจะได้ผู้ใหญ่เข้ามาส่งเสริมใครรอไปสอบไม่ใช่ใครรอไปสัมภาษณ์โอเคคุณน่าจะมีโอกาสอะนะใครที่รอไปสัมภาษณ์เนี่ยใครไปสมัครงานเอาไว้แล้วอย่างเงี้ยบางทีจะกำลังจะได้ข่าวไปสัมภาษณ์ก็ได้หรือคุณกำลังมองหางานใหม่ก็ได้นะเพราะบางท่านก็อยากจะเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะก็มีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงธุรกิจกิจการต้องมี อะไรที่มันดีขึ้นค่ะคนทำอาชีพส่วนตัว นะจะต้องมีอะไรที่มันบ่งบอกถึงว่าโอเคมันต้องมีดีขึ้นลูกค้ามากขึ้นนะคะหรือคุณอาจจะหมายถึง การอยากจะเรียนรู้ช่องทางธุรกิจอะไรใหม่ๆก็มีโอกาสเช่นกันรวมไปจนถึงช่องทางการเรียนรู้คุณอาจจะเรียนรู้กัน ช่องทางสื่อโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีโอกาสรวมไปจนถึงใครที่ทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับวิชาการความรู้ความสามารถ งานสื่องานเบื้องหลังต่างๆทุกประเภทโอ้โห3เดือนส่งท้ายนี้เป็น3เดือนส่งท้ายของปีวอกจริงๆนะคะเชื่อว่าโอกาสงานของคุณเนี่ยมันจะมีโอกาสการก้าวหน้าการเจริญเติบโต ส่วนใครที่แบบต้องออกงานก็ต้องได้งานนะคะ อันเนี้ยคุณจะร่วมหุ้นอะไรกับใคร มีโอกาสแต่ถ้าคุณมีหุ้นส่วนก็ลองปัญหากับคู่หุ้นส่วนไว้บ้าง นะคะก็ต้องทำอะไรก็ตามก็ต้องมีข้อตกลงที่ชัดเจน โอ้โหใครทำในองค์กรคุณได้ผู้ใหญ่ support คุณอยู่นะเนี่ย ใครที่ทำงานในองค์กรและใครทำงานที่ไปเกี่ยวข้องวิชาการความรู้ความสามารถอีกโอ้โหโอกาสมาทั้งนั้นเลย นะคะมันเป็นโอกาสมันเป็นโชคในชะตาในเรื่องของงานความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองก็จะเกิดขึ้นสำหรับชาววอก ส่วนทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินใครทำงานที่ไปเกี่ยวข้องต่างถิ่นแดนไกล หรืองานอาชีพถ้าไม่ใช่ต่างถิ่นแดนไกลตรงนี้มันหมายถึงอาชีพที่ไปเกี่ยวข้องวิชาการความรู้ นะคะอาชีพอยู่เบื้องหลังอาชีพที่ปรึกษา ได้หมดอันนี้มีความสำเร็จที่ดีมากๆนะคะ มาดูกัน สำหรับการเงินของชาววอกค่ะ การเงินจะมีเชื่อว่าจะมีช่วงจังหวะหนึ่งอ่ะการเงินของชาววอกอ่ะนะคะจะได้ตำแหน่งเกษตรก็หมายถึง คุณจะมีโอกาสที่ดีๆมากๆในเรื่องของการเงิน บางท่านอาจจะมีเหตุค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเงินในเชิงลักษณะที่ทำกินใหม่ได้ รวมไปถึงใครอยากจะ ใครรอคอยเงินจากการซื้อขายบ้านที่ทางที่ดินก็ได้นะตรงนี้ส่วนหนึ่งด้วยนะคะถ้าคุณไม่ได้มีค่าใช้จ่ายการเงินไปเกี่ยวข้องกับ บ้านนะคะทำบ้านปรับปรุงบ้านอะไรอย่างนั้นน่ะธุรกิจกิจการการงานการร่วมสร้างการมีหุ้นส่วน ส่งเสริมการเงินของคุณที่ดีค่ะมีความสำเร็จด้วยใครรอคอยเงินเก่าๆจะได้สมหวังบางท่านได้รอคอยบางท่านได้เงินเก่าๆเงินเก่าๆตรงนี้มันมาจากปัญหาก็ได้นะคะตรงนั้นนะมาจากปัญหา ส่วนใครที่เคยมีลูกหนี้ยืมเงินไปแล้วรอคอยไม่แน่อาจจะมีโอกาสได้เช่นกัน นะคะแล้วก็ใครที่บอกว่าทำงานที่ต้องไปมีสัญญาว่าจ้างเซ็นสัญญาว่าจ้างงานคุณก็กำลังจะมีโอกาสดีๆมากๆในเรื่องของการเงินที่มั่นคง ส่วนรายจ่ายจะมีเช่นกันรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับบริวาร รายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับตัวเองก็ได้นะคะตัวเองอยากจะทำอะไรกับตัวเองก็ได้นะคะตรงนี้รายจ่ายในเรื่องของการได้ของใหม่ได้ไหมได้ นะการปรับปรุงปรับเปลี่ยนของใหม่เข้าบ้านอะไรแบบนี้ก็มีโอกาสในเรื่องของค่าใช้จ่ายและบางทีก็ค่าใช้จ่ายไปกับผู้ใหญ่ในบ้านด้วยนะคะบางท่านก็ผู้ใหญ่ในบ้านอาจจะเป็นภาระรับผิดชอบของคุณอยู่แล้วอะนะคะส่วนหนึ่งแต่มองในมุมกลับบางท่านก็มีโชคกับผู้ใหญ่ในบ้านเช่นกัน นะคะบางท่านก็ได้โชคนะโชคกับผู้ใหญ่ก็ได้นะคะไม่ใช่ผู้ใหญ่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย นะแล้วก็ใครที่จะไปทำงานหาเงินทางไกลมีโอกาสได้ไปทำงานหาเงินทางไกลค่ะต่างถิ่นแดนไกลด้วย นะคะส่วนใครจะเปลี่ยนรถมีโอกาสได้เปลี่ยนรถนะ ถ้าไม่ใช่เปลี่ยนก็หมายถึงการมีเหตุค่าใช้จ่ายเรื่องของยวดยานพาหนะ นะคะ ส่วนมีอะไรอีก ปัญหาต่างๆนานาที่คุณเผชิญมาที่คุณต่อสู้มาไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรต่างๆนานาก็ตามในเรื่องของทั้งการเงินคุณมีการต่อสู้สำเร็จค่ะ นะคะบางท่านมีการต่อสู้สำเร็จเพราะบางท่านมีคนเข้ามาช่วย การบุกเบิกสิ่งใหม่ๆงานใหม่ๆสิ่งที่คุณอยากทำสิ่งที่คุณอยากจะเริ่มต้น อารมณ์ประมาณว่าความรับผิดชอบใหญ่ๆก็ต้องตามมาแต่มันจะกลายเป็นความสำเร็จระยะยาวของคุณในวันข้างหน้างานโครงการยาวๆงานโครงการโปรเจกต์งานไปเกี่ยวข้องกับอาชีพอสังหาอันนี้ก็เกิดขึ้นนะคะของชาววอกก็เกิดในเรื่องอะไรการเงินไงคะการเงินของคุณนั้นน่ะ พ่อค้าแม่ขายขายของออนไลน์ของซื้อมาขายไปต่างๆนะคะก็มีแหล่งเงินและก็บางท่านช่วงครึ่ง3เดือนส่งท้ายนี้การหมุนเงินของคุณก็ต้องย่อมดีขึ้นถึงแม้ว่าคุณจะต้องมีเหตุค่าใช้จ่ายรั่วไหลก็ตามค่าใช้จ่ายไปกับของค่าใช้จ่ายไปกับตัวเองค่าใช้จ่ายของอยากได้ใครมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะของคุณมีค่าใช้จ่ายรั่วไหลอยู่แล้วแต่คุณก็มีโชคเข้ามาหมุนเวียนนะคะส่วนบางท่านมีโชคเงินแบบว่าไปเกี่ยวข้องกับการลงทุนเก็งกำไรด้วยเงินลับๆของคุณนั้นน่ะ เงินไขที่ไขทางด้วยนะรู้สึกว่าเท่าที่เห็นแต่ถ้าไม่ใช่ไขที่ไขทางบางท่านอาจจะมีค่าใช้จ่ายในการทำบ้านปรับปรุงที่ทางของตัวเองก็ได้แล้วก็ตรงนี้เขาฟ้องมาว่าคุณกำลังจะมีโชคฟลุกอะ โชคฟลุกก็คือหนึ่งการลงทุนเก็งกำไรหรือไม่ก็โชคเสี่ยง นะคะการเสี่ยงโชคอะไรอย่างนี้ โชคใหญ่ค่ะมาแล้วตกใจเลยโชคทรัพย์สินสินทรัพย์ทรัพย์ที่ทรัพย์ทางใครจะขายบ้านมีโอกาสได้ขาย ใครทำอาชีพนายหน้าก็ได้นะคะตรงนั้นด้วย หรือค่าใช้จ่ายเงินก้อนปรับปรุงบ้านต่อเติมบ้านเปลี่ยนที่ทำกินได้หมดอันนั้นถ้าค่าใช้จ่าย นะแต่เราก็มองว่าคุณกำลังจะมีโชคโชคทรัพย์สิน โชคทรัพย์ที่ทรัพย์ทางโชคทรัพย์เก่าโชคทรัพย์มรดกได้ทั้งนั้นและการเงินของคุณก็มาจากทางตรงด้วยที่การเงินต่อไปนี้คุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณจะพลิกตาลปัตรเขาเรียกว่าพลิกเป็นความมั่นคงนะพลิกเป็นความมั่นคงไปเลย ใครบางท่านได้เงินจากผู้ใหญ่ด้วยนะเนี่ยเท่าที่เห็น นะคะชื่อเสียง สร้างเงิน หนึ่งส่วนด้วย ความสำเร็จในเรื่องของการทำเงินของคุณก็อีกหนึ่งส่วน ด้วยเช่นกันและก็บางท่านมีการค้านะการค้าที่ไปเกี่ยวข้องกับทางไกลอย่างเงี้ยธุรกิจต่างประเทศอย่างเงี้ยโอกาสการเงินก็มานะคะโอเค บางท่านมีการจัดการเอกสารทรัพย์สินสินทรัพย์นะ ร่วมกันกับเครือญาติก็ต้องมีโอกาสการเงินนะคะ หรือคุณจะใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่ไปเกี่ยวข้องอะไรปลูกบ้านทำบ้านเหรอ มีส่วนนะ หรือใครจ่ายไปแบบว่าที่ทำกินก็ได้นะคะตรงนี้ แต่การทำอะไรร่วมกันกับใครต้องมีข้อตกลงที่ชัดเจนนะชาววอก นะคะ แล้วก็บางท่านได้เงินเก่าๆด้วยที่เป็นปัญหามา เงินอะไรก็ได้ที่เป็นเงินเก่าๆแล้วมันเป็นปัญหามานะคะคุณก็ได้เงินตรงนั้นด้วยเช่นกัน ดวงฟลุกดวงเสี่ยงโชคเกิดขึ้นดวงการเดินทางเกิดขึ้นชีพจรลงเท้าเกิดขึ้น นะคะ การลงทุนเก็งกำไรมีโอกาสได้โชคได้เงิน บางท่านลงไปแล้วนานมากแล้วก็ได้นะเนี่ยได้เงินเข้ามานะคะ โอ้โห คุณ ใครที่มีปัญหาสุขภาพร่างกาย ตรงนี้อาจจะเป็นผู้ใหญ่ในบ้านคุณค่ะ นะคะอาจจะเป็นผู้ใหญ่ หรืออาจจะเป็นใครก็ได้ที่ไปเกี่ยวข้องกับตัวตนของคุณคนในบ้านเครือญาติได้หมดทั้งนั้นสุขภาพร่างกาย มีปัญหาสุขภาพก็ต้องเปลี่ยนก็ต้อง ทำการรักษาแต่บางท่านเนี่ยบางบ้านเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของแพทย์ทางเลือกใหม่ๆหรือเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงการรักษาอะไรใหม่ๆก็น่าจะส่งผลดี นะคะน่าจะส่งผลดีใครอยากจะทำบุญบ้านใหม่มีโอกาสได้ทำบุญบ้านใหม่3เดือนนี้ มีในเรื่องของการทำบุญบ้านด้วย นะคะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านให้โชคด้วย เซนส์แรงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านให้โชคอีกต่างหาก หรือได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านล่ะ ได้อยู่ นะคะตรงนั้นด้วยอีกหนึ่งเรื่อง โอเคใครจะไปมูเตลูใครจะไปถือศีลวิปัสสนาก็มีโอกาสด้วยนะ3เดือนนี้เนี่ยเท่าที่เห็น นะคะเพราะบางท่านก็ไปถือศีลวิปัสสนาด้วยเช่นกัน ทีนี้ใครคาดหวังเงินที่คุณต่อสู้อันนั้นต้องบอกกันนะบางทีบางท่านมีปัญหาอะไรมาไม่รู้นะคะปัญหาที่เราถูกลวงถูกลง ถูกหลอกถูกโกงอะไรไปก็ตามนะคะถ้าคุณได้ต่อสู้ก็หมายถึงคุณอาจจะมีโอกาสได้สำเร็จนะคะได้สำเร็จค่ะ ใครต้องการรถใหม่ได้รถใหม่นะคะ ตรงนี้ โอ้โหเด่นมากๆเลยเงินทางไกลเงินในอากาศ เงินต่างถิ่นแดนไกลเงินจากการค้าการขายเงินจากอาชีพอิสระ นะคะตรงนี้เงินมาทั้งนั้นเลยของชาววอก3เดือนส่งท้ายนี้มีแต่เงินเงินทองทอง มาดูกันค่ะ นะคะมาดูกัน ว่า ความรักของชาวปีวอก3เดือนนี้จะเป็นยังไงบ้าง รัก คู่รักครอบครัวการเงินจะมั่นคงขึ้นชีวิตความเป็นอยู่จะต้องดีขึ้น งานใครรองานใหม่ต้องได้งานค่ะข่าวดีงานมาแล้วนะคะใครทำการค้าการขายติดต่อเจรจากับลูกค้าผลประโยชน์เม็ดเงินเข้ามาทั้งนั้นเลยเป็น3เดือนที่แบบว่าครอบครัวของคุณน่ะจะมีโอกาสที่ดีอ่ะมีโอกาสความสุขมีโอกาสความสมหวังมีโอกาสสมปรารถนาและเรื่องเงินนะคะและเรื่องเงินด้วยของชาววอกนะคะ โอเคส่วน ปัญหาอะไรเก่าๆมันอาจจะหมายถึงการจบปัญหาเก่าๆด้วยส่วนใครจะสะสางหนี้สินเก่าก็มีโอกาสได้สะสางหนี้สินเก่าได้เช่นกันรวมไปจนถึงการรอหนี้เก่า ได้นะตรงนี้ใครจะยื่นสินเชื่อมีโอกาสได้ยื่นสินเชื่อนะคะ ถ้าบางท่านก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะการยื่นสินเชื่ออะไรอย่างเงี้ย ก็มี ส่วนปัญหาสุขภาพ ก็น่าจะเป็นใครสักคนที่เป็นเครือญาติคนใกล้ตัวไหมอันนั้น นะคะขึ้นมาตลอดเลยเรื่องของสุขภาพเนี่ย ใครที่เจอปัญหา นะคะคุณอาจจะเจอปัญหาการถูกโกงเงินมาหรือปัญหาอะไรก็ตามที่ไปเกี่ยวข้องกับคดีความอ่ะ คุณได้ผู้ใหญ่คุณได้คนที่เขามี power หรือคนที่เขามีความรู้คุณได้ต่อสู้แล้วต่อสู้สำเร็จไหมตรงนี้บ่งบอกถึงการต่อสู้ที่สำเร็จค่ะนะคะคุณต่อสู้อะไรมาก็ตามหรือคุณจะมีการจัดการเอกสาร ทรัพย์สินสินทรัพย์ก็ได้ นะคะตรงนี้ด้วยนะคะของชาววอกโอ้โหบ้านไหนต้องการมีลูก ขึ้นมารอบสองแล้วนะรอบแรกว่ายังไม่มั่นใจพอเปิดขึ้นมาโอเคใครต้องการมีลูกมีโอกาสหรือลูกของคุณจะสร้างลูกของคุณจะนำพาสิ่งดีๆนำพาข่าวดีมาสู่ตนก็ได้ นะคะตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็งานใครต้องการบริวารใหม่ก็อาจจะได้บริวารใหม่ รวมไปจนถึงชื่อเสียงความสำเร็จจะเกิดขึ้น นะคะความสมหวังก็ต้องเกิดขึ้น นะค่าใช้จ่ายก็ไปกับบริวารด้วย นะค่าใช้จ่ายก็ต้องไปกับบริวารเช่นกันธุรกิจความเจริญมานะ ใครอยากจะเปิดร้านอาหารร้านอะไรของคุณเองนั้นน่ะมีโอกาสที่ดีมากๆร้านความงามร้านเสริมสวยร้านอะไรของคุณก็ว่ากันนะคะโอกาสก็มาด้วยเช่นกันเนี่ยระวังคนใกล้ตัวนะเนี่ยในเรื่องของปัญหาสุขภาพได้ นะคะ ใครก็ได้ที่เป็นคนใกล้ตัวคุณอะ เครือญาติได้หมดอะ โอเคสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นขึ้นค่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าถ้าความรักตรงนี้เราไม่มีความสุขเอ๊ะเรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่ดีกว่าไหมเรามาตั้งอกตั้งใจเรามาทำงานหาเงินของเราดีกว่าไหมบางท่านก็จะคิดแบบนี้เพราะบางท่านเป็นแค่แฟน นะคะปัญหาของความรักเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วคุณก็อาจจะไปรับรู้ก็ได้ว่าเขามีอะไรปกปิดปิดบังซ่อนเร้นกับคุณถ้าคุณไม่ได้รับรู้ย่อมหมายถึงว่าเขาไม่ยอมให้ความชัดเจนกับคุณปัญหาความรักมันก็เลยเกิดขึ้น นะคะแล้วก็มีในเรื่องการปกปิดปิดบังหมกเม็ดด้วยการทำอะไรไม่ซื่อสัตย์ลับหลังมันเกิดขึ้นมาค่ะมันก็คือจุดเปลี่ยนนี่แหละนะคะการหักหลังกันการไม่ซื่อสัตย์การไปรับรู้มาการในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันยากจะไปต่อ ก็อาจจะหมายถึงการตัดสินใจของคุณเองละว่าคุณรู้สึกว่าไม่เป็นไรชีวิตนี้ฉันขอแค่ว่างานที่มั่นคงเงินที่มั่นคง นะคะเรื่องของความรักเรายังมีโอกาสใหม่อันนั้นก็เกิดได้เพราะบางทีก็โดนเทมาบางท่านโดนเทบางท่านโดนบล็อกมาแล้วอะนะคะตรงนี้ก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเองนี่แหละแต่บางท่านก็ระมัดระวังด้วยนะปัญหามันจะเกิดเพราะการปกปิดปิดบังไม่คุณปิดบังเขาเขาก็ปิดบังคุณแต่ปัญหาตรงนี้มันจะเกิดรวมไปจนถึงถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ตัวเองต้องปกปิดปิดบังสถานะแล้วไม่ชัดเจนเลยแล้วเขามีคนอื่นอยู่แล้ว จุดเปลี่ยนมาค่ะ นะจุดเปลี่ยนแปลงมาด้วย เขาก็ต้องเลือก ความมั่นคงก่อนสินะคะตรงนั้นน่ะ โอเคทีนี้เรามาดูค่ะคนโสดบ้างชาววอกจะเป็นไงบ้างชาวโสด ขอให้ชาวโสดสุขสมหวังสมปรารถนามากๆนะคะ มาดูกันนะชาวโสด3 เดือนนี้น่าจะมีโอกาสได้พบรัก เชื่อว่าต้องมีโอกาสได้พบรัก แล้วดาวศุกร์เป็นเกษตรด้วย ความรักมาการเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่บ่งบอกถึงความสุขความสุขจริงๆความสุขที่ดูแลเอาใจใส่กันและกันได้ ไม่ใช่เป็นความสุขแบบอยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์นะคะตรงนี้มันบ่งบอกถึงความสุข แล้วก็เป็นคู่รักที่ส่งเสริมกันด้วยค่ะแล้วก็หลายๆท่านเตรียมตัวเตรียมใจคุณกำลังจะได้พบเจอเนื้อคู่คู่ครองด้วย คู่บุญธรรมกรรมแต่งเก่าได้ตรงเนี้ย นะคะ คู่ที่คุณเลือกแล้วเลือกอีกในชีวิต กว่าจะเลือกมาเจอกว่าจะมาเจอกันกว่าจะโคจรมาเจอกัน ส่วนบางท่านก็ต้องบอกก่อนว่า เคยมีปัญหาความรักมาตอนนี้ตัวเองก็อารมณ์ของคนแต่งกับงาน นะคะอารมณ์ของคนที่บอกว่าหันมาดูแลเอาใจใส่ คนในบ้านคนในครอบครัวบางท่านก็เป็นแบบนี้เพราะบางท่านก็ ไม่ต้องการนะไม่ต้องการเขาเรียกว่าไม่ต้องการ กลัวความเสียใจก็ได้เพราะบางท่านเคยมีปัญหาความรักมาละ แล้วก็ใครก็ตามที่อยากจะไปไกลบ้านไกลเมืองตัดสินใจแล้วฉันจะไปไกลบ้านไกลเมืองมีโอกาสค่ะ คุณก็อาจจะมีโอกาสได้พบรักทางไกลได้ นะคะพบรักจากการเดินทางได้เช่นกัน ส่วนบางเคสเนี่ยอยากจะบอกว่า จะมองในมุมแบบนี้ดีกว่ามีคนเก่าย้อนกลับมานะ แต่การย้อนกลับมาอาจจะเป็นการย้อนกลับมาในเชิงลักษณะมิตรภาพ มิตรภาพก็หมายถึงเป็นกัลยาณมิตรต่อกันถ้าเป็นกัลยาณมิตรต่อกันได้แต่บางท่านก็อาจจะหมายถึงย้อนกลับมาก็จริงแต่คุณก็รู้สึกถึงความไม่แน่ใจ นะคุณอาจจะรู้สึกว่าหรือคุณจะรู้สึกว่า เปลี่ยนแปลงไปแล้วอะเวลามันเปลี่ยนไปแล้วความรู้สึกมันเปลี่ยนไปแล้วมันจะกลับมาเป็นแบบเดิมมันก็คงเป็นไปไม่ได้บางท่านก็จะเป็นแบบนี้นะคะส่วนในบางเคสก็เป็นแบบนั้นไม่ได้ความรู้สึกเปลี่ยนแปลงไปแล้วอาจจะมีการกลับมาร่วมสร้างอะไรต่อกันหรือเปล่า เป็นผลประโยชน์อะไรต่อกันหรือเปล่าร่วมสร้างธุรกิจอะไรต่อกันอันนั้นก็มีส่วนเป็นไปได้ มาดูกันค่ะ วอก โอ้โหบางท่านผิดหวังความรักมาน่ะเจอใครตอนนี้ก็แบบว่าขอเลือกเลย บางท่านก็ขอเลือกจริงๆนะคะจนกว่าคุณจะรู้สึกแบบว่า คุณมั่นใจจริงๆละ นะคะถ้าไม่มั่นใจคุณไม่อยากจะคุณ เรามองว่าคุณไม่อยากที่จะ เปิดใจอ่ะ แล้วก็บางท่านคิดมากคิดเยอะด้วยกับปัญหาในอดีตนะคะ บางท่านก็อารมณ์คิดมากคิดเยอะอารมณ์เครียดกับปัญหาเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมานะ ก็พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่แต่เชื่อว่าด้วยความเข้มแข็งของคุณคุณก็สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ แล้วก็เป็นคนที่อ่อนไหวเป็นพิเศษด้วยนะคะของชาวปีวอกเนี่ย เครียดคิดมากคิดเยอะไปนึกถึงอดีต แล้วก็เป็นคนอ่อนไหวอีกต่างหากไปนึกถึงอดีตอีก โอเค นะ การกลับมาสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเองคือสิ่งที่ดีที่สุดคือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับคุณค่ะ นะคะถ้าคุณรู้สึกว่าอดีตมันไม่สามารถหวนกลับมาได้แล้วมันจบมันพังไปเรียบร้อยแล้วเข้าไปมีทางเลือกใหม่ไปแล้วเราต้องกลับมาสร้าง ความเข้มแข็ง มัวแต่ไปคิดถึงเขาไปนอนตีพุงกับใครก็ไม่รู้เขาไปกินอิ่มหมีพีมันกับใครก็ไม่รู้เขาไปมีความสุขกับใครชื่นมื่นแล้วก็ไม่รู้บางทีคุณไปส่องเขาเขาไปมีความสุขเขาไปลงเอยเขาไปตกแต่งเขาไปแต่งงานอย่างเงี้ย นะคะแล้วตัวเองมาทุกข์ไม่ต้องทุกข์นะไม่ต้องทุกข์คิดซะว่าเขาไม่ใช่คู่ของเรา ถ้าเขาทำร้ายจิตใจเราก็ คิดว่าไม่ใช่คู่ของเราและที่สำคัญก็คิดซะว่า คนที่ไม่ใช่คู่ออกไปเราจบกันออกมาเนี่ยเรายังมีเวลาชีวิตที่ได้เหลือในการได้พบคู่ของเราเองไงคะ คุณต้องคิดแบบนี้นะคะถ้าการคิดแบบนี้ได้ก็คือโอกาสที่ดีของคุณค่ะ นะคนที่ไม่ใช่คู่ก็ต้องห่างเหินกันไปเพื่อให้คุณได้พบคนที่เป็นคู่ที่แท้จริงที่เข้ามาน่ะ โอเคน่าจะประมาณนี้สำหรับคนที่ไปมวลคิดถึงแต่เรื่องเก่าๆเท่าที่เห็นด้วย การกลับมาค่ะทบทวนค่ะการกลับมาเริ่มต้นใหม่โอกาสอะไรใหม่คุณไม่ได้ไกลเกินฝันหรอกค่ะคุณกำลังจะได้พบเจอตัวจริงเสียงจริง คู่ที่เป็นคนของคุณจริงๆนะคะ โอเคน่าจะประมาณนั้น แต่ถ้าใครที่ใช่คู่จริงๆคนเก่าเขาต้องหวนมา เขาต้องมาชัดเจนกับคุณถ้าคนคนนั้นใช่คู่ของคุณยังไงคนนั้นก็ต้องหวนมาค่ะ นะคะโอเคนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของชาววอกเพราะว่ามองเห็นอย่างหนึ่งหนึ่งคู่เก่าหวนมาได้ ถ้าใช่ก็จะใช่ถ้าไม่ใช่ก็จะ มาเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรมาเพื่อมันจะอาจจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เป็นการเพื่อจบปัญหาต่อกันไป นะคะแล้วก็ใครมัวแต่ไปคิดถึงอดีตนู่นเขาไปไกลแล้วเขาอาจจะไปตกแต่งแต่งงานกับคนอื่นก็ได้เขาอาจจะไปใช้ชีวิตร่วมกันกับคนอื่นอย่าคิดแบบนั้นอย่าไปเศร้ากับแบบนั้น นะคะคิดซะว่าดีแล้วดีกว่าเราเสียเวลาไปมากกว่านี้ให้เราได้เปิดโอกาสการได้เราได้เจอคู่จริงๆมาดูกันค่ะบทสรุป ชาววอก โชคมา เน้นย้ำเลยค่ะเพราะว่าเปิดไพ่ของคุณตั้งแต่สำหรับแรกแล้วโชคของคุณมาน่ะ โอกาสใหม่ๆของคุณก็กำลังจะเกิดขึ้น นะคะใครที่ทำงานอยู่เบื้องหลังใครที่อยากจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆใครที่อยากจะเปิดร้านเปิดธุรกิจของตัวเองก็มีโอกาสที่ดีมากๆของชาววอกแล้วบางท่านได้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนส่งเสริมด้วยนะคะส่วนความรัก ใครที่อยู่ในปัญหาของความรักที่ไม่ชัดเจน คุณอาจจะรู้สึกถึงเวลาที่คุณจะต้องกลับมาทบทวนแล้วเพื่ออนาคตของตัวเองส่วนชาวโสดมีโอกาสพบรัก ไม่ใช่ไม่มี นะคะคุณกำลังจะได้พบรัก แล้วพบคนที่เป็นคู่ด้วย แล้วก็อันนี้ก็ชี้แจงไปแล้วถ้าใครมีคนเก่าย้อนกลับ ถ้าใช่จะได้ไปต่อ นะคะถ้าไม่ใช่ก็ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อโอกาสอะไรใหม่ๆ อันนั้นคือสำหรับชาวโสด โอเคน่าจะประมาณนี้นะคะโอกาสการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตกำลังจะเริ่มต้นขึ้นโอกาสที่คุณจะทำพาชีวิตของคุณโอกาสความเจริญรุ่งเรืองโอกาสแห่งความสำเร็จโอกาสแห่งการสร้างรายได้ มาทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะของชาววอกเขาฟ้องมาว่าเวลาเนี้ยเป็นเวลาของคุณละเพราะฉะนั้น3เดือนนี้เป็น3เดือนต้องอะไรลุยขยันอย่างเดียวค่ะ นะคะเจอปัญหาอะไรก็ตามแก้ไขปัญหาได้ถ้าคุณจะต้องเจอปัญหาอะไรที่มันหนักหนักหน่วงหน่วง หรือปัญหาเฉพาะหน้าคุณก็สามารถแก้ไขปัญหาได้เช่นกัน น่าจะประมาณนี้3เดือนนี้นะคะเราไว้ไปติดตามนู่นเลยค่ะคลิปปีใหม่อันนั้นต้องชี้แจงก่อนว่าไม่แน่อาจจะไม่ได้ทำนะคะก็ต้องดูด้วยบางทีก็อาจจะไม่ได้ทำละ ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆสุขสมหวังสมปรารถนามากๆแต่ถ้าทำก็มีแค่ปีละ2หนหรือเปล่า อันนั้นก็เคยชี้แจงไปแล้ว นะคะก็ขอให้ทุกท่านสุขสมหวังสมปรารถนารับทรัพย์รับเงินก้อนเฮงๆปังๆรวยๆนะคะใครรองานใหม่ก็ขอให้ได้งานใหม่ใครตั้งใจอยากจะไปทำงานที่ไกลก็มีโอกาสได้ไปทำงานที่ไกลเช่นกันค่ะ นะคะตำแหน่งหน้าที่การงานใครรอ ปรับตำแหน่งก็ขอให้โชคดีมากๆนะคะก็ไว้ติดตามในคลิป EP อื่นกันนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ